นี่ดีขับรถมาป่ายังอยู่ในรถเนี่ยเออแมนแมนแมน
มาผู้เดียวมามาสอง
มื้ออื่นสินึงเขามาสู่กินเด้อมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นสิว่าว่าแต่สาวจ้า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 เอออ่ะ
กอชาแนลมาแล้ว
เออ เห็นกันก็ทักทายกันมันรู้จักกันหมดแล้วนะพี่น้องเนาะเนาะบ่าวตุ้มตามเจ้าคือจอยแท้โอ้ย
จอย
บ่เห็นหน้าว่างเดือนนี่จอยจอยเนาะปัดเถอ
กอชาแนลก็มาแล้ว
วาดนี้อืมมาแล้วนะคะใส่เบิ่งคุยนะ สวัสดีค่ะคุณนะพี่น้องเอฟ
กอชาแนลนะครับ
ซี อ่าเจอกอทีไรหน้าศาลเนี่ยเสื้อตัวเดิมนะคะพอๆกับบ่าวต้นเลยเหมือนเหมือนยูนิฟอร์มเลยนะคะพี่นะ
ผมก็เสื้อตัวนี้แหละ
เอ้าแม่เพิ่นตามมาอีกแล้วบ่แม่สวัสดีค่ะ
มาแล้ว ค่ะ
อ่ะค่ะพี่น้องเอฟ
เมื่อวานนี้ก็มา
ซีดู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 มาบ่มื้ออื่นมาอีกเด้อสันเด้อ
มาทุกวันค่ะ
อยู่หลังศาล
อาจ้าจ้าจ้า
อันนี้มันหน้าศาลเหรอ
นี่เด็กก็หน้าศาล
ไม่ก็ว่าคนดาวอังคารอยู่หลังศาล
อ่ะเหรอ เข้ามาเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิเขามาเรื่องอะไรถาม ผมก็ถามพี่ๆอยู่เนี่ย
ไม่ไม่เห็นอยู่นะ เห็น
เห็นไลฟ์สดเหรอ
เอ่อ อ่าประประมาณประมาณนั้นแหละ แวบแวบอยู่ แต่ไม่รู้
แวบๆพี่ก็บอกว่าอยู่หลังศาล
มาเรื่องของเขานะ
เรื่องเขาเหรอ
เออเขาเขาเขาโดนหมายอะไรนั่นน่ะ
น่าจะใช่
อืมเรื่องของเขา
มันมาขุดเผือก <laughs> มันบอกสักวัน
นี่เรารู้กันจริงนะนี่
มันจะมาไลฟ์สดหน้าศาล
ว่าดาวอังคาร ดาวอังคารไม่รู้ตั้งกี่หมื่นกี่แสนล้านคนด้านพูดถูกด้วยนะพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี เข้าท่าเนาะกลุ่มพวกเรา
มันหลายครั้ง
เข้าใจอันเดียวกันหมดเลย
เออ
อืม อ่า
ช่วงที่คลิปกำลังโหลด
อะไร
เราอันอัพโหลดคลิปอยู่นี่นะเรา
อะไร
บอล
ไป
สามารถถ่ายภาพนี้ได้ไหมเราถ่ายคลิปกันไม่
มาแล้วไม่ มาเหรอ ไม่เห็นนะครับ
นี่นี่นี่ให้อาจารย์ต้นนี่สอนนี่แม่
ได้เนาะ
อะไรครับ
แม่บลา
อ่าสอนสอนอาจารย์นะ
หมายถึงเวลาเราอันขณะนี้เรากำลังโหลดอยู่คลิปกำลังโหลดคลิปนี่
เออ เออ เออ
เราสามารถที่ไปถ่ายวิดีโออีกได้ไหมไม่ได้ ต้องรอให้มัน
โอ้ยผู้เบาคืออยู่ผู้เดียวทางพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คอยแวะมาซื้อคอยผ้าป่ามาอัน
เจ้าหาแต่มาฮอดติ
<laughs> เจ้าเอาดังหลายมือสีผูกไก่มาพร้อมแล้วมืออื่นน่ะนะเออ
แม่นบ่
ว่าแต่แท้มืออื่นน่ะยุงหลายอยากหลายอย่างวะเออ แต่ว่ามาหอดแล้วก็ดีใจเออทรงใจทรงทรงฟูนทานอากาศว่าว่าแต่ว่านะ <laughs> นี่เขาเว้าเด้เนาะข่อย
ตัวสิแล่นมาฮอดเนาะตัวสิมาฮอดเนาะโอ้ยเบิดน้ำมันหลายพันอยู่ด้อก
เออพูดแล ว
เบิดน้ำมันหลายพันเนาะเจ้าเนาะ
เอ้า <laughs> พี่น้องฟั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 งเพิ่นเว้าอ่ะอื้ออยากดีขึ้นเด้ <laughs> กับประมาณนั้นล่ะ
ครับ
สิไปซะก่อนมื้ออื่นยังพอกันเนาะ
มาไปไปไว้มาไว้ปานนี้บ่เจ้าน่ะปานอยากเที่ยวเนาะ
โอ้ยเออก็ประมาณนั้นล่ะมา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 เอาคลิปหนักพุ่นน่ะ
ครับผมมีตัวแทนแล้ว
ดอกไม้ อ๋อตัวแทนแล้วเอาแม่ไปต่อยไปแล้วเออเออลืมว่าเพิ่นมาสองคน
เนี่ยดอกไม้มาแล้วเนี่ย
อ่ะ ก็ลุกมาสิก็มาเอาให้
เฮ้ยลุงมาแล้วบอก
เอฟ ซี ดูสิ
เดี๋ยวผมฟาดอยู่ครับฟาด
ฮะ อ๋ออ๋อฟาดอยู่ อ่าฮะอ่าฮะ เอฟ ซี ไม่มีอะไรหรอกก่อน <laughs> พาไม้เห็นแล้วเอาไม่ไปเอาเหรอพี่แดง double สองแดง
อะไร ไปเอาอะไร
ไปเอาคลิปไอ้นั่นนะ
อ๋อเอาคลิปอ๋อเดี๋ยวเขาเข้ามาถ่าย
ไม่รู้ อ๋อ
เดี๋ยวเขาเข้ามาให้ถ่าย
อ่าโอเค
ทำไม
อ๋อโอเคโอเค
พี่น้องครับ พี่น้องมามุงอะไรกันครับ
แม่คำสายสวัสดีค่ะ เอาแม่มาแต่ไส ห้องพักบ่
จากรถ
อ๋ออ๋ออ๋อวันนี้กลับไหมหรือว่านอนพักที่นี่ อ๋ออ๋อโอเค ไปไปฟังด้วยกันพี่น้อง เอฟ ซี เอาคลิปเอาคลิป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด คือได้แปดสองสี่หกแปด เขาคือได้เก้า
มาทางนี้บัตรนี้ มาทางนี้บัตรนี้ก็
นี่ก็นะคะก็ขอบคุณนะคะคุณจอยจากเชียงใหม่นะคะก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะที่ให้กำลังใจลุงมาตลอดนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแทนลุงพลป้าแตนค่ะ
บอกลุงป้านะครับผมทางนี้
ขอบคุณนะคะ คุณจอย เอฟ ซี เชียงใหม่นะคะ
อย่าบอกลุงบอกป้า
เป็นความลับเนอะเป็นความลับนะคะ ให้โดยเสมอมาแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี ทั่วไทยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เอาเหลือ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 
ขอบคุณนะคะคุณจอย เอฟ ซี เชียงใหม่เนาะก็ถ้าไม่มี เอฟ ซี ไม่มีลุงพลป้าแตนพวกเราทุกคนก็ไม่มีวันนี้นะ
ครับผม
ไม่ได้มารู้จัก
เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนสู้ไปกับลุงพลป้าแตนเราจะจับมือเดินไปด้วยกันนะคะ สู้
ครับผม
อ่ะต่อไปครับ
ครับผมก็ เอ่อจะประมาณนี้นะฮะ เอฟ ซี เพราะว่า ผมก็มาไม่ทันนะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านทุกคน เวลาผมพูดเนี่ยครับพี่น้องไม่มีใครมาส่องผมเลย
ซองโยซองโย
โอ้ส่องอยู่เนาะ โอเคครับ
ลุงพลว่าไง
ว่าไง
อ้าวมาถึงลุงมาแล้วนี่
ยังไงเบาหมื่น
พูดเลย
บอกยังไง
ตัวแทน
ว่า
ตัวแทน
เอาดอกไม้มาใกล้ๆเห็นโชว์ดอกไม้หน่อยค่ะดอกไม้
ครับขอบคุณ กำลังใจนะครับจาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ ส่งมอบให้ทางลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ของเราทุกคนที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้
เตรียมดอกไม้ไว้ให้ดอกไม้เข้ามาส่งนะครับ
กับมีอย่างหลายครับเบาบ่เป็นครับเบาบ่เก่งครับ
จอยจากเชียงใหม่นะครับ
ดอกไม้ทั้งหมดก็ให้บ่าวนุไปเลย คนเดียวไปเลย
อนุ
ก็ดีแล้วเขาสิให้คอย
นี่นะก็เป็น บรรยากาศล่าสุด
เชียงใหม่ค่ะ คุณจอยเชียงใหม่ค่ะคุณย่า โอเค พรุ่งนี้เจอกันเด้อเอาไว้ขอเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตลงคลิปแต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายไอ้นี่ใหม่